ลูกมีภาวะเหลืองให้คุณแม่ดูแลแบบนี้โดยเฉพาะในช่วงแรกเกิด คุณแม่ต้องสังเกตให้ดีๆนะคะ ว่าลูกของเรามีภาวะเหลืองเกิดขึ้นหรือไม่ แล้วภาวะเหลืองเนี่ยมีภาวะมากหรือน้อย ในช่วงที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะไม่ได้ห่วงมากใช่ไหมคะ เพราะว่ามีคุณหมอพยาบาลเนี่ยประเมินให้ถ้าเหลืองมากๆก็อาจจะต้องนำลูกของเราเนี่ยค่ะไปเจาะดูค่า เอ็ม บี หรือว่าดูค่าเหลืองเหลืองมากไหมเหลืองมากผิดปกติอาจจะต้องได้รับการส่องไฟแต่เมื่อเรากลับบ้านนะคะ สิ่งที่เราจะกังวลก็คือ เอ๊ะ ลูกของเราเหลืองแบบไหนที่จะต้องกลับมาพบคุณหมอ เหลืองแบบไหนที่ถือว่าผิดปกติ เหลืองแบบไหนที่จะต้องได้ส่องไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคุณแม่สังเกตแบบนี้ ถ้ามีภาวะตาเหลืองเล็กน้อยนะคะ ตาขาวที่ไม่ได้เหลืองมากมีเหลืองอยู่ แต่เหลืองเล็กน้อยแค่ตาขาวใบหน้าไม่เหลือง ให้คุณแม่ ดื่มให้ลูกดื่มนมเยอะๆนะ ยิ่งเป็นนมแม่ได้ยิ่งจะดีนะ หรือว่าถ้านมแม่ไม่เต็มที่ก็นมผสมก็ได้ไม่ได้ว่ากัน เพื่อที่จะให้ลูกขับสารเหลืองออกทางปัสสาวะและอุจจาระ หากผ่านไปแล้วนะคะ ลูกยังมีภาวะเหลืองอยู่ตาขาวเหลืองมากขึ้น ใบหน้าก็เหลืองหรือบางคนเหลืองมาถึงราวนมหรือว่าหน้าอก อันนี้ควรที่จะพาลูกพบคุณหมอนะคะ การดื่มนมของลูกอาจจะไม่เพียงพอ อาจจะขับสารเหลืองออกจากตัวลูกได้ไม่ดีได้ไม่เต็มที่นะ คุณหมออาจจะต้องเจาะเลือดดูค่า เอ็ม บี ถ้าค่า เอ็ม บี สูงมากนะคะ อาจจะต้องได้ส่องไฟ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางการรักษาสำหรับเด็กมีภาวะเหลืองเกิดขึ้น คุณแม่ไม่จำเป็นเลยนะคะ ว่าจะต้องให้ลูกดื่มน้ำ เด็กบางคนเป็นไงฮะ หรือว่าคนโบราณบางคนเนี่ย จะต้องให้ลูกดื่มน้ำเยอะๆ เพื่อที่จะหายเหลือง อันนี้ไม่ได้จำเป็นเลยนะคะ เพียงแต่ให้ลูกรับนมในปริมาณที่เพียงพอ อย่าให้ขาดไม่ว่าจะนมแม่หรือนมผสมนะ ภาวะเหลืองเนี่ยค่ะ ก็จะค่อยๆดีขึ้น ถ้าลูกเรารับนมหรือว่ารับน้ำที่อยู่ในนมเนี่ยค่ะ ที่เพียงพอ ไม่ต้องนำลูกไปส่องแดดหรือว่า ส่องแดดตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะ เพราะแสงแดดเนี่ยไม่ได้ช่วยให้เด็กนะที่มีภาวะเหลืองนี่ค่ะ หายเหลืองมากขึ้น อย่าลืมนะคะ คุณแม่สังเกตให้ดี ถ้าตาขาวเหลือง ใบหน้าเหลือง เหลืองมากขึ้นจนมาถึงหน้าอก อันนี้รีบพบคุณหมอนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กมีภาวะเหลืองมากๆ โอกาสที่จะเกิดภาวะ kernicterus หรือเด็กซึมลงหรือเด็กชักเนี่ยได้นะคะ จากภาวะเด็กเหลือง เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจ สักหมั่นสังเกตให้ดีนะคะ ว่าเหลืองมากขึ้นไหม ถ้าไม่ได้เหลืองมากขึ้น แล้วระยะเวลานานไปลูกจะหนึ่งเดือนแล้วเพราะว่าเหลืองลดลง อันนี้ถือว่าเป็นปกตินะคะ ที่ร่างกายเขาสามารถขับสารเหลืองออกได้นั่นเองค่ะ